โป๊ปสร้างบ้านให้คนที่รัก2คนดังสุดขีด แต่ดูเหมือนว่าความดังจะมาพร้อมกับดราม่าไม่เว้นแต่ละวันสำหรับพี่หมื่นสุดหล่อโป๊ป ธนวรรธน์ ที่เจ้าตัวต้องคอยออกมาตอบกระแสข่าวต่างๆนานาเพราะว่าโดนดราม่าไม่เว้นวัน เพราะว่าเจ้าตัวได้ออกมาพูดไว้ว่า ก็จากข่าวที่เห็นผมแค่อยากจะบอกจริงๆแล้วพูดไปหลายทีแล้วว่าเราก็เป็นคนธรรมดา เราก็เคยผ่านผู้หญิงมา เคยไปมีผู้หญิงมาเราอายุขนาดนี้แล้วผมก็เคยทั้งคบและเลิก ก็ไม่ได้มีใครที่จริงจัง แล้วก็ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ แล้วเมื่อวันหนึ่งเราจะต้องเดินจากกันไป มันก็คือต้องจาก แต่เรื่องที่เกิดขึ้นผมไม่รู้นะ เพราะผมไม่รู้จริงๆว่าใคร ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร รู้สึกเสียใจที่ผมไม่ได้เสียใจเรื่องที่เขามาทำร้ายผมนะ ผมเสียใจแค่ว่าวันนั้นคนที่ชื่นชมละคร ชื่นชมในตัวละครของผม ทุกคนแม้แต่นักข่าวเองก็ช่วยเหลือผม ผมก็รู้สึกเสียใจว่าทำไมเป็นคนที่ดีของเขาไม่ได้ ทุกคนเห็นข่าวก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรจากผม ก็ได้แต่แค่ปล่อยไป แล้วก็ให้อภัยเขาในสิ่งที่ทำให้โป๊ปก้าวผ่านไปได้ จากการที่ผมได้ศึกษาธรรมะด้วย ก็เลยปล่อยว่าเพราะว่าคนเขารู้ธรรมชาติของชีวิตแล้วมันก็จะไม่ยึดติด ต้องยอมรับว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นคนที่เขาจะทำกับเราคงจะทุกข์แหละ ถ้าเขาไม่ทุกข์เขาก็ไม่มาทำร้ายเราหรอก ก็สงสารเขา ถามว่าเครียดไหมก็เครียดระดับหนึ่ง ถึงกับขั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ผมก็บังคับจิตใจใครไม่ได้ ตอนนี้พระเอกหนุ่มของเราก็ได้มุ่งมั่นเดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปแบบไม่หยุดหย่อน แถมยังได้ทุบกระปุกสร้างบ้านหรูหลังโตให้แม่และพี่สาว ซึ่งเป็นผู้หญิง2คนที่หนุ่มโป๊ปได้ทุ่มเทอย่างให้แบบไม่มีกั๊ก ต้องขอชื่นชมในตัวพระเอกคนนี้เลยล่ะค่ะ ที่กล้าทำก็กล้าที่ออกมายอมรับ และยืนยันในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองว่าเป็นดาราหรือคนสาธารณะก็ย่อมมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดา และต้องบอกเลยว่าบ้านหรูดังกล่าวนั้น หนุ่มโป๊ปได้ทุ่มแรงกายแรงใจออกแบบบ้านหรูหลังโตด้วยตัวเอง แต่ขั้นตอนแรกจนถึงวินาทีนี้ได้เข้าอยู่เลยล่ะค่ะ ตอนนี้แฟนๆคิดถึงผลงานของหนุ่มโป๊ปต้องเกาะขอบจอให้ดีเพราะว่าเจ้าตัวกำลังจะหวนกลับมาในบทดังเรื่องเดิมที่เปลี่ยนเป็นอีกยุคสมัยให้แฟนๆสำหรับเรื่องพรหมลิขิตที่จะมาทำให้ได้แฟนๆฟินกันอีกครั้งค่ะ